สิบ ข้อดีของเลนส์มือหมุน วันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวเรื่องของเลนส์มือหมุนทำไมหลายๆคนก็ยังใช้เลนส์มือหมุนอยู่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มีเลนส์แบบ auto focus กันเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมหลายๆคนก็ยังเล่นเลนส์มือหมุนกันอยู่ครับทุกคนครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน สิบ ข้อดีของเลนส์มือหมุนนะครับไปกันเลยสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับข้อดีข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของราคาครับทุกคนครับเนื่องจากเลนส์ auto focus สมัยนี้นะครับมันราคาสูงมากเลนส์มือหมุนก็จะราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับในระยะเท่ากันและก็ F เท่ากันด้วยนะครับทุกคนเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องของราคาและงบประมาณครับสำหรับข้อที่สองนะครับบางคนนี่ชอบเลนส์มือหมุนเพราะว่าหน้าตารูปร่างลักษณะของมันนะครับซึ่งมันมีความคลาสสิกในตัวนะครับเหมือนกับคนที่ชอบรถเก่าคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับคนถ่ายภาพก็ชอบกล้องแบบในสไตล์แบบคลาสสิกดูดีมีคลาสเลนส์มือหมุนนะครับมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันเลยทีเดียวนะครับทุกคนข้อที่สามนะครับทุกคนครับ character ครับแล้วก็สไตล์ของภาพนะครับซึ่งเลนส์ auto focus สมัยนี้ไม่สามารถที่จะให้ได้นะครับอย่างเช่น character แบบว่า bokeh ใหญ่ๆ bokeh กลมๆและก็ลักษณะเป็น bokeh แบบวนๆนะครับหรือว่าเลนส์ตัวนั้นมันอาจจะทำให้ภาพมันเพี้ยนไปนะครับทุกคนคือสไตล์ของภาพมันออกแบบคลาสสิกนะครับทุกคนซึ่งเลนส์สมัยนี้ไม่สามารถที่จะให้อารมณ์แบบนั้นได้หลายคนก็เลยชอบเรื่องของ character และก็สไตล์ของภาพแบบนั้นครับทุกคนครับสำหรับข้อที่สี่นะครับก็คือแบบว่าเลนส์ auto focus นี้ไม่สามารถให้ระยะในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับครับไม่ผลิตในระยะที่เราต้องการนะครับอย่างเช่น สิบ มม ใน เอฟ เอฟ อย่างนี้นะครับก็คือเลนส์ auto focus เนี่ยจะไม่มีนะแต่ในของ manual มันยังมีระยะนี้อยู่นะครับหรืออย่างเช่น หนึ่งพัน มม เอฟ สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่มีนะครับแต่เรื่องของเลนส์เก่าๆนะครับเลนส์โบราณเลนส์มือหมุนคลาสสิกเนี่ยมันยังสามารถตอบโจทย์ตรงนี้สำหรับคนที่ต้องการในระยะนี้อยู่นะครับทุกคนครับสำหรับข้อห้านะครับข้อดีที่ห้านะครับสำหรับคนที่เลือกใช้เลนส์มือหมุนนั่นก็คือแบบว่า F เนี่ยมาพอเห็นแล้วมันน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับเพื่อนๆครับนั่นก็คือค่า F ที่บางๆนะครับอย่างเช่น เอฟ ศูนย์จุดเก้า อย่างนี้นะครับซึ่งเลนส์ auto focus ก็จะไม่ค่อยผลิตกันถึงแม้จะมี เอฟ หนึ่ง อย่างนี้นะครับแต่ก็ราคาก็แพงมากนะครับทุกคนครับหลายๆคนก็เลยเลือกเลนส์มือหมุนที่จะได้ระยะ F ที่โดนใจแบบนี้นะครับ เอฟ ศูนย์จุดเก้า โอ้โหมันจะละลายหลังขนาดไหนเนี่ยสำหรับข้อหกนะครับบางคนเนี่ยไม่อยากจะใช้เลนส์ที่มีน้ำหนักมากนะพกพาไปเที่ยวเนี่ยไม่อยากจะถืออะไรที่มันมีน้ำหนักมากๆหลายๆคนก็เลยเลือกใช้เลนส์ manual เลนส์มือหมุนนะครับเพราะว่าเลนส์มือหมุนนี้บางตัวน้ำหนักเบามากนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีระบบไฟฟ้าในตัวเลนส์ของมัน ไม่มีมอเตอร์ในตัวเลนส์ของมัน และรูปร่างของมันแข็งแรงทนทานนี่ก็เป็นอีกอย่างที่เพื่อนๆหลายๆ คนเล่นเลนส์มือหมุนเลือกใช้เลนส์มือหมุนกันนะครับทุกคนครับสำหรับข้อเจ็ดนะครับเพื่อนๆครับนั่นก็คือเรื่องของสีสันนะครับหลายๆคนที่เลือกใช้เลนส์มือหมุนก็คือ เนื่องจากว่าสีสันนะครับความนัว contrast นะครับความแตกต่างระหว่างสี ซึ่งเลนส์ปัจจุบันนะครับหรือว่าเลนส์ auto ในบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์ของคนที่เล่นกล้องแบบนั้นได้ อย่างเช่นเลนส์ที่เป็นมือหมุนในเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์อย่างนี้นะครับทุกคนครับซึ่งมันให้ contrast ที่แบบว่าโอ้โหดูแบบมีมิติมากขึ้น ข้อแปดนะครับทุกคนครับก็คือเรื่องของตัวเลนส์ที่หลายๆ คนบอกว่ามันเป็นข้อเสีย แต่ข้อเสียนั้นกลายมาเป็นข้อดีนี่ก็คือเรื่องของชอบเรื่องของการเล่น flare นะครับเลนส์บางตัวมันเป็นเลนส์เก่านะครับทุกคนครับเวลาถ่ายมานะครับ flare นะครับหรือว่าแสง flare นี่มันเข้ามาเยอะจนจนแบบว่าปกติจากเลนส์ เอ เอฟ นะครับหรือว่าเลนส์ auto focus นะครับที่ไม่มีนะครับหลายๆ คนบอกว่า flare เข้ามาเยอะมันเป็นข้อเสีย แต่บางคนกลับชื่นชอบ flare มันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างแล้วมันโดดเด่น ซึ่งเลนส์ปัจจุบัน เอ เอฟ ให้ไม่ได้นะครับสำหรับข้อเก้านะครับเพื่อนๆหลายคนอยากจะใช้เลนส์มือหมุนเพราะว่าอยากจะใช้เลนส์มือหมุนยี่ห้อนี้มันมี character เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นที่นิยมกันชื่นชอบกันอย่างเช่นไลกาอย่างนี้ character ของมันนะครับสีสันแล้วก็เรื่องของความคมสวยงามเป็นภาพที่ไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่หลายๆ คนเลือกใช้เลนส์มือหมุนเพราะว่าติดเรื่องของยี่ห้อและก็แบรนด์นั่นเองนะครับและข้อสิบนะครับเพื่อนๆครับนั่นก็คือกำหนดระยะโฟกัสเป็นของเราเองนะครับทุกคนครับก็คือว่าหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันเป็นข้อเสียสำหรับ auto focus นะครับแต่หลายๆ คนใช้เลนส์ manual หรือว่าเลนส์มือหมุนแล้วนะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถกำหนดระยะโฟกัสที่เราต้องการไว้ก็ใช้มันบ่อยๆ มันอาจจะเร็วกว่าเลนส์ auto focus ด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเกิดว่าเราชินกับระยะที่เราต้องการแล้ว นี่คือ สิบ ข้อดีของเลนส์มือหมุนนะครับที่หลายๆ คนยังเลือกใช้กันอยู่ และหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูและกำลังมองหาข้อดีข้อเสียของเลนส์มือหมุนอยู่ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับ Marfroy Daily ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ